สวัสดีครับ วันนี้ที่ MODIFY WATCH TRAINING CENTER นะครับ หรือศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกานะครับ ก็ได้มีน้องใหม่เข้ามาเรียนอีกหนึ่งท่านนะครับ ชื่อว่าน้องเจนะครับ แล้วก็อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับในการเรียนรู้ในวันแรกนะครับทำไมหลาย ๆ ท่านถึงให้ความสนใจในการเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ เพราะว่าอาชีพซ่อมนาฬิกานะครับมีความต้องการในตลาดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็รายได้ดี ยิ่งมีฝีมือดี ยิ่งมีรายได้ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะเป็น skill หรือทักษะเฉพาะตัวนะครับที่หาได้ยากและเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็การที่จะสอนซ่อมนาฬิกานะครับ ในบ้านเรายังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ที่ MODIFY WATCH Company Limited นะครับ เรามีสอนเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ แล้วก็นาฬิกานะครับไม่ใช่แค่กลไกอย่างเดียวนะครับ จะเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ แล้วก็นาฬิกาจะมีทั้งระบบควอตซ์และระบบ automatic นะครับ เราจะสอนวิธีการถอดประกอบชิ้นส่วนให้ถูกวิธีนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกานะครับ ทั้งระบบควอตซ์และระบบ automatic แล้วก็การแก้ไขปัญหา แล้วก็การวินิจฉัยนาฬิกานะครับ ว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นเสียหายตรงไหนนะครับ แล้วก็เมื่อจบออกไปนะครับ ก็จะสามารถทำงานจริงโดยสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ว่านาฬิกาชิ้นส่วนไหนเสียหายนะครับ แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศของน้องเจนะครับที่มาเรียนซ่อมนาฬิกาในวันแรกนะฮะเราจะสอนวิธีล้างเครื่องและถอดประกอบชิ้นส่วนนาฬิกาในระบบควอตซ์ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็สอนวิธีการทำงานของเครื่องนะครับ ว่าแต่ละชิ้นส่วนทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีใส่ถ่านนะครับ นอกจากนั้นยังแนะนำด้วยว่านะครับว่านาฬิกาควรจะเปลี่ยนถ่านทุก สอง ปีนะครับในระบบควอตซ์นะครับแล้วควรล้างเครื่องทุกๆ สี่ ปีนะครับเพื่อเป็นการบำรุงรักษานาฬิกานะครับ แล้วก็การทิ้งถ่านไว้นานๆนะครับ เมื่อถ่านหมดแล้วนะครับ อาจจะทำให้เครื่องหรือ circuit นะครับเสียหายได้เนื่องจากน้ำกรดถ่านละลายนะครับ แล้วก็สำหรับวันที่สองนะครับน้องเจก็จะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ ในการถอดประกอบชิ้นส่วนของนาฬิการะบบควอตซ์ก็จะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับสำหรับน้องเจนะครับทำให้ถอดประกอบเครื่องด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับในระบบควอตซ์ส่วนในวันที่ สาม นั้นนะครับ เราก็จะเริ่มขั้นตอนของการเรียนรู้ระบบ automatic นะครับคือระบบกลไกของนาฬิกานะครับ คือข้อแตกต่างของระบบควอตซ์กับ automatic นะครับ ระบบควอตซ์จะใช้ถ่านเป็นตัวขับเคลื่อนของนาฬิกานะครับ เป็นพลังงานหรือหัวใจของนาฬิกานะครับ ส่วนระบบ automatic นั้นจะเป็นระบบกลไกนะครับ ใช้จักรกลอกเป็นตัวให้พลังงานนาฬิกาเปรียบเสมือนหัวใจของนาฬิกานะครับ แล้วก็กระปุกลานนั้นเปรียบเสมือนปอดของนาฬิกานะครับ ส่งพลังงานผ่านจักรกลอกนะครับทำให้นาฬิกาสามารถเดินหรือทำงานได้อย่างปกตินะครับ เราก็จะสอนทั้งในภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อม ๆ กันเลยนะฮะ แล้วก็ประโยชน์ที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อเรียนจบคอร์สออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สพื้นฐาน หรือว่าคอร์ส Advanced ที่เป็นคอร์ส chronograph นะครับ สามารถทำงานได้จริงนะครับ ออกไปสามารถเปิดร้านเองได้หรือไปสมัครศูนย์ซ่อมนาฬิกาต่างๆได้เลยจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเคสตัวอย่าง ให้เห็นมากมายนะครับ จากการที่มาเรียนซ่อมนาฬิกากับทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่มาเรียนซ่อมนาฬิกากับทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็ในอีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify ขีด watch ดอท คอม นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อจะมาสมัครเรียนนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ